สวัสดีครับคนสิงห์บอนนาด่างครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาดูการเปลี่ยนแปลงของแมวโอโมครับมันยังยังไม่แล้วใจเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ผมยังไม่แล้วใจเลยครับ คือว่าสีขาวเขาหายฮะจะออกมาเป็นสีออกสีเขียวครับเขียวอมเหลืองเหลืองนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ผมจะมาไล่ด่างบอนนานะครับเนาะ เพราะว่าผมเคยไล่ครั้งหนึ่งละ แล้วความดังเขาอะ มันชัดขึ้นครับมันมีเยอะขึ้น เนี่ยผมยังไม่แล้วใจเลยนะฮะ ดูดีๆนะ เนี่ยพี่น้องดู สีเขาเปลี่ยนไปหมดครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปพอเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับเนาะ ไอ้ ตัวนี้ครับเป็นหูจ้างนะครับเนาะ หูจ้างดังมินนี่พอดีตอนที่เขาแตงหยอดออกมาครับเป็นแมงครับพี่น้องเนาะ ดูนะฮะ แม่แมงนี่มันช่างกินตีด่างฮะ <laughs> แต่บอกไปยังครับเดี๋ยวรอใบใหม่ออกมาครับเนาะไม่ได้ซีเรียสอย่างมากมายครับ ไอ้ตัวนี้ผมก็ย้ายมานะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ย้ายมาครับย้ายมาปุ๊บทำให้ผมแปลกใจหลายๆอย่าง นี่ฮะ นี่พี่น้อง นี่ครับสิ่งที่แปลกใจครับ แมวโอโมครับ ยังไม่เลี้ยวยังไม่เลี้ยวใจเลยนะครับพี่น้อง ดูนะฮะ จะออกแบบเขียวอมอมเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะฮะ จากที่เขาเคยขาวแบบโอโมเนาะ สุดท้ายจะเป็นแบบนี้พี่น้องดูฮะ ดูดูดูก้านเขาครับก้านเขาสีก็เปลี่ยนนะฮะพี่น้อง ดูนะฮะ นี่ฮะ จากโอโมเนาะ นะฮะจะไปไปลองดูชัดๆครับนะไปลองนะผมไม่ได้เอาใจเดียวนะฮะ ด้วยเหตุผลอะไรอย่างเหรอผมก็ไม่แน่ใจแต่ความคิดผมครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะหน้าหน้าฝนไปฝนต้นหนาวฮะ ดูฮะ แดดมันไม่ค่อยมีครับ จะเกี่ยวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมคิดว่าเป็นประมาณนี้เนาะ อาจจะแดดอาจจะน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงที่ลำไรเนาะ นะฮะ ดูนะครับ สิ่งที่ขาวๆครับหายครับ จะออกเขียวอมขาวโอ้ยอมเหลือง ฮะเขียวอมเหลืองน้อยๆนะฮะ อันนี้รุดนะครับพี่น้อง ตัวนี้รุดนะฮะ ผมพยายามจะไล่ครับเนาะตัดใบไล่ออกมาครับ นี่ฮะ นี่ใบเลื่อยครับเนาะพี่น้องใบเลื่อยด่างครับ นี่ฮะ นะครับพี่น้องครับ ดูครับใบนี้นะ ใบนี้เขารุดเลยฮะ มีมีห้อยด่างเลยนะฮะแต่ดูครับ ดูใบไม้เขาออกมาครับ นี่ฮะนี่คือใบไม้เขาครับ เนี่ยใบไม้เขาออกมาด่างครับแต่ใบนี้รุดนะฮะ นี่ลูกเขาครับพี่น้อง ลูกเขามีมีด่างติดอยู่นิดนึงนะฮะน้อยๆเดียว นี่ฮะ อันนี้มูนี่ผมเพาะไว้ครับพี่น้องเนาะดูนะฮะ นี่เป็นหูจ้างครับพี่น้อง หูจ้างด่างเหลืองเนาะ นี่นะฮะ นี่ครับตีว่า กูต้นกูต้นตะกี้ครับตีว่าแมงกินใบด่างครับหูจ้างครับจะเป็นออก ออกมิ่นนะครับพี่น้องเนาะ นี่ต้นตูนนะฮะดูครับดูใบไม้เขามาครับ นี่ฮะ ผมมีอยู่แบบหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับที่ผมแยกไว้ไว้วันนั้นครับในคลิปเนาะ นี่นะฮะ ก็ บัดตายครับพี่น้อง <laughs> บัดตายเนาะเนี่ยแบบเฮาเคยเนี่ยเนาะ มีหลักการอย่างครับแต่ก็บัดตายครับเนาะ ถือว่าใช้ได้ครับบัดตายก็โอเคครับ นี่นะฮะพี่น้องดูว่า ต้องยอมรับครับ การเลี้ยงไม้ด่างครับมันต้องมีรูดผ่องครับ แต่เจี้ยมันก็คือมีด่างมันออกมากับยังด่างครับ แต่จะออกตอนไหนเขายังหมูครับเนาะ นี่แล้วก็นี่ฮะ ครับดูครับพี่น้อง นี่นี่ยายพิรุณนะครับเนาะผมเอฟเปิดมานะฮะ นี่ฮะ โซนนี่นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะไล่ผมรอบครับ ผมจะตัดลายด่างผมรอบครับเนาะ ตีคลิปก่อนผมเคยลงไปครับ เนี่ยผมดู ดูว่าความดังเขาออกมาเยอะกว่าเก่านะ ครับ ดูดูแบบโดยรวมๆเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเขาออกมาเนี่ยเขาจะดังเยอะกว่าเก่า ผมก็เลยว่าจะลองไล่พอผมรอบครับเนาะ ไล่พอผมรอบเพื่อมันจะออกมาโหดกว่าเก่าครับ นะครับไปลองดูก้านเขา นี่ฮะ ก้านเขาออกมาดังด้วยนะครับ ค่อนข้างจะออกมาดีนะครับพี่น้อง เอาละผมจะ เอาเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันครับ เนี่ยมันมีวิธีอย่างมากไหมครับพี่น้องผมตัดเลย ตัดแบบนี้ครับ เพราะว่ามันเรื่องออกมาครับ นี่ครับตัดเลยนะฮะ เราต้องไปเสียดายมั้งครับ เพราะว่ามันมันจะตายครับพี่น้อง มันจะตายครับเดี๋ยวมันออกมาแหมครับรุ่นไว้รุ่นครับ อันนี้ก็รุดนะครับพี่น้อง ผมพยายามจะตัดไหลครับดูฮะ ยังรุดดูนะฮะ ก้ามกุ้งครับ ก้ามกุ้งนี่ผมผมเพาะครับเนาะผมแยกออกมาเพาะ นี่ฮะ อันนี้หัวจ้างด่างครับ ด่างนิดหน่อยครับพี่น้องเนาะ เหมือนมันมันก็เป็นกับต้นตะกี้ครับคู่เดียวกันนะฮะ นี่ครับผมได้ตัดเกียงหมดละ นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นน้องครับเนาะ ตัดเหลือกันต่ออีกเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารอรุ่นด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาออกมาจะได้เนาะเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปแหมรอบครับเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ดูครับว่าการเปลี่ยนแปลงเขาจะไปทางใดเนาะ ไปในแนวทางใดของดีก็อย่างก็ครับเนาะ แต่ผมผมประกันเลยครับว่าบัตรตายนะครับตัดแบบนี้นะบัตรตายหรอก เพราะว่าผมตัดมาหลายรอบแล้วครับ อันนี้ลูกคิงฟอเรสครับเนาะพี่น้องเนาะผมเพาะเองครับเนาะ เพาะแบบธรรมชาตินะครับพี่น้อง ตัดก็คือวางไว้ให้ดินกบไว้เนาะ แต่ว่าโดนฝนโดนอย่างก็ ไปตามมันครับตามสภาพครับ ผมจะทำให้มันแบบธรรมชาติที่สุดครับเนาะไม่ได้ โอ้อย่างมากมายครับเนาะ ไม่ได้พิเศษอย่างมากมาย ผมมีการอบครับ ลองดูครับ ว่าเขาออกมามันเป็นจะได้พอเนาะ นี่นะฮะปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้เลย ยังมีนี่ฮะ อันนี้ก็คิงฟอเรสนะฮะ แต่นี่เป็นบอนนาญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะผมเอา มาวางไว้ที่วางของเขาครับเนาะ มีก็รู้สึกว่านี่ฮะพี่น้อง เริ่มเริ่มเริ่มแตกมาแล้วครับเนาะ เนี่ยเริ่มเริ่มแตก นอแตกจะออกมาของแล้วครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามีครับเนาะมีมีมีดูครับ เขียวๆนะครับออกมาของละ มันน่าจะตายครับพี่น้องเนาะ อาจจะมีพองครับ แต่เป็นส่วนเยอะครับเนาะ